ชื่อสุนีดาฮาวค่ะ อายุ 49 ปี เรียกเอื้อยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ตกสวรรค์จากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินลงมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็เป็นคุณแม่ค่ะ ไม่ใช่แม่ธรรมดานะคะ เป็นแม่บ้านกระทรวงการต่างประเทศค่ะ เพราะว่าสามีเป็นชาวอังกฤษค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ 1 ปีที่ผ่านมาเนาะ เอื้อยอยากจะบอกเลยว่าชีวิตเอื้อยเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนการดำรงชีวิต เปลี่ยน mindset เปลี่ยนชีวิตใหม่หมดเลย จากการทำงานประจำที่เอื้อยทำมา 27 ปี เอื้อยต้องเปลี่ยนมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ สวัสดีค่ะ เวลาที่เอื้อยไลฟ์เนี่ยค่ะ อย่างน้อย 1 ไลฟ์เนี่ยต้องมี 40 ใบ 50 ใบ บางครั้งมีถึง 100 ใบ เอื้อยจะต้องแบกของคนเดียว คันนี้ตอบโจทย์เราได้ดีมาก เอื้อยสามารถเปิดปิดฝาท้ายระบบไฟฟ้าสะดวกฉับไว เอื้อยก็เลยอยากเริ่มที่จะมองดูรถใหม่ที่เหมาะกับการใช้ชีวิตของเอื้อย ระบบที่มาตอบสนองการใช้ชีวิตเอื้อยเนี่ยจะต้อง smart พอ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุด เอื้อยก็เลยเริ่มมองฮาวา ก่อนที่เอื้อยจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะคะ เอื้อยได้ไปลองขับจนมั่นใจในระบบความปลอดภัยโดยรวมของรถคันนี้ เพราะบางทีเนี่ยลูกค้าก็ต้องการคำตอบเดี๋ยวนั้น จริงมันไม่ดีแต่ว่าพูดถึงในความเป็นจริงมันต้องมีบ้างใช่ไหมคะ ระบบความปลอดภัยที่เข้ามาช่วยก็เชื่อใจได้ ระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยช่วยผ่อนแรงเอื้อยไปได้เยอะมากเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่า love love มาก เขาฉลาดมาก กล้องของ HAVAL นี่คือแบบสุดยอดชัดแล้วก็คมมาก ไหนจะเป็นระบบถอยจอดทั้ง 3 แบบที่พอลองขับแล้วแบบว้าวมาก ตอบโจทย์หญิงไทยที่ต้องใช้สเปซจอดรถแคบๆเนี่ยค่ะ ถูกใจมาก ตั้งแต่ได้รับรถมาสามียังไม่เคยหยุดยิ้มเลยค่ะ เขา happy มาก รถอะไรตอบโจทย์เขาได้มากขนาดนี้ ชีวิตเอื้ออยู่ในรถเยอะมาก แทบจะทานอาหารในรถ เราต้องเตรียมทุกอย่างไว้ในรถ เวลาไปรับลูกเสร็จทั้งเอื้อยทั้งสามีก็จะสลับกันพูดคุยกับลูก เวลาลูกไปเล่นกีฬามาใช่ไหมคะ เวลาไปรับเขาเหงื่อแตกโซกมาเลยเราเห็นแล้ว เดี๋ยวเขาจะต้องร้อนแน่เลย เอื้อยใช้แอปพลิเคชันสั่งเปิดแอร์ไว้ก่อนเลย ให้เย็นฉ่ำๆชื่นใจ ไปถึงรถปั๊บ โอ้โหแม่ แอร์เย็นสุดยอดมาก เย็นไหม ทันทีที่เขาขึ้นรถเลยอะค่ะ เขาก็จะสั่งเปิดซันรูฟแล้วเขาก็จะมีเพลงที่เขาจะลิงก์จาก JOOX ของเขา แม่คะขอฟังเพลงหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาชอบเล่น TikTok นะคะ เขาก็จะเริ่ม TikTok เริ่มสายละ คือเขาจะชอบระบบการสั่งงานด้วยเสียงของ HAVAL มาก
ฉันฟังอยู่
เปิดเพลง
ขอ 3 คำเหรอคะ ยากเลยอะมันเป็น love at first sight หรือว่ารักแรกพบของเอื้อยเลยนะ ถ้าให้บอก 3 คำ เขาเป็นคนที่หล่ออบอุ่น สุขุมนุ่มนวล ฉลาด smart ว่องไว อ้าว เกิน 3 คำแล้วอะ ไม่ต้องเชื่อเอื้อย ไปลองเปิดใจ แล้วไปสัมผัสฮาวาลดูด้วยตัวเอง ไปที่สาขาที่ใกล้คุณที่สุด เช่น จรัญสนิทวงศ์พระราม 5 อุดมสุข หรือเอาให้ง่ายที่สุดเลยนะคะ เข้าไปในแอปพลิเคชันของ GWM จอง Test Drive ผ่านแอปพลิเคชันเลย เอื้อยและสามีเนี่ยสะดวกขึ้นเยอะ เพราะว่าระบบการบริการที่เขามาส่งรถหน้าบ้านเอื้อยเลยคือ door to door service มีช่อดอกไม้มานำรถมาส่งถึงหน้าบ้าน มันมากกว่าความคาดหวังจริง ๆ ถึงแม้ว่าชีวิตเอื้อยจะเปลี่ยน แต่ขอบคุณ HAVAL H6 ที่มาช่วยเปลี่ยนชีวิตเอื้อยให้smart ขึ้นค่ะ ไม่ต้องเชื่อเราแค่ลองเปิดใจ แล้วไปลองคันจริง